สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับวันนี้พี่วุฒิตื่นแต่เช้าครับเพราะว่าวันนี้เราจะข้ามกลับแล้วครับกลับมาสู่แผ่นดินสตูลนะครับที่อำเภอละงูครับนี่คือบรรยากาศครับภายในหน้าหาดหลีเป๊ะนะครับเรือครับเรือสปีดโบ๊ทครับจะออกประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับเราจะต้องมาเช็คอินก่อนครับก่อนเวลานะครับเพื่อจะลงเรือครับมาพร้อมกันครับทุกคนก็มาบริเวณณสถานที่แห่งนี้ครับมารายงานตัวเช็คอินกันครับแล้วว่าเราจะลงเรือนะครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศหน้าหาดยามเช้าครับตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งครับหาดสวยมากๆฮะดูพื้นทรายจะเป็นสีขาวละเอียดมากๆเลยครับหน้าหาดก็จะจอดเรือครับอันนี้คือเรือสปีดโบ๊ทครับสปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ทครับไม่ใช่ street ครับสปีดโบ๊ทครับ ก็จะมีท่าเรือที่จะเดินลงไปครับเวลาน้ำขึ้นครับก็จะมีก็มีทางเดินฮะเป็น เป็น ทุ่นลอยน้ำเนี่ยเป็นแพลอยน้ำก็ได้เนี่ยนี่คือเรือจอดครับบรรยากาศหน้าหาดครับกว้างประมาณสักสองกิโลได้เนี่ย เช้าๆก็จะมีครับฝรั่งครับมีฝรั่งมีจีนมีชาวต่างชาติครับเดินกันเยอะแยะไปหมดครับณบริเวณแถวนี้นะครับกลางคืนครับก็มีเอาโต๊ะมาก็มีงานสันทนาการก็มีการจัดงานเลี้ยงมีร้านอาหารครับมานั่งกินกันริมหาดก็ได้นะครับบรรยากาศดีมากๆฟินครับฟินมากๆเลยนี่คือมาลดีฟมาลดีฟเมืองไทยนะครับที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะมากันครับสวยสดงดงามครับดูทะเลครับทะเลสีฟ้าตัดกับสีฟ้าสีครามครับสุดหูลูกตาครับขอบดูขอบฟ้าฮะขอบฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าตัดกับสีครามของทะเลอันดามันสวยงามมากๆเลยนะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับเวลาเรานั่งเรือออกไปนะครับเรือหัวโทงเรือหางเนี่ยเราจะเห็นฝูงปลา เพราะมันใสมากจริงๆเลยครับใสเหมือนกระจกเลยครับใสแวบเลยยิ่งกว่าตู้ปลาที่มีไส้กรองนะครับ คือบรรยากาศครับบรรยากาศของทะเลอันดามันครับทะเลอันดามันครับจะใสมากกว่าทะเลทางฝั่งอ่าวไทยนะครับพี่วุฒิก็ไปมาแล้วครับทุกคนแข่งครับนี่คือบรรยากาศครับจะมีเก้าอี้ครับเก้าอี้สำหรับผู้คนที่จะรอลงเรือนะครับเรือจะมีออกช่วง เก้าโมงครึ่งกับ สิบเอ็ดโมงนะครับเรือครับจากเกาะหลีเป๊ะจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็จะไปถึงที่ท่าเรือปากบาลานะครับขากลับนี้ฮะก็จะไม่มีการแวะครับไม่มีการแวะเกาะเหมือนอย่างขามานะครับ ซึ่งขามาครับออกจากท่าเรือปากบาลานะครับขับมาสักระยะหนึ่งเราก็มาแวะที่เกาะตะลูเตานะครับแล้วก็ขึ้นจากเกาะตะลูเตาครับเข้าไปถ่ายรูปถ่ายรูปกันแล้วก็มาแวะที่เกาะไข่ครับเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างท่าเรือปากบาลาถึงหลีเป๊ะครึ่งทางหลังจากออกจากเกาะไข่ก็จะมาที่ ท่าเรือ หลีเป๊ะณบริเวณแห่งแห่งนี้นะครับแต่ขากลับครับเขาจะยิงตรงเลยครับยิงตรงไปที่ ท่าเรือ ปากบาลาครับที่อำเภอละงู จังหวัดสตูลครับระยะทางประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับประมาณนะครับนี่คือบรรยากาศครับเห็นไหมเรือจะมาจอดรอนะครับเรือสปีดโบ๊ทครับสามเครื่องยนต์ฮะวิ่งเร็วมากๆเลยครับเขาเป็นเรือที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารครับปกติครับถ้าไม่มากับทัวร์ครับขึ้นมาก็ นักท่องเที่ยวครับคนละหกร้อยบาทครับนี่คือบรรยากาศครับเรือครับวิ่งออกมาแล้วครับวิ่งออกมาทวนกับกระแสลมครับคลื่นลมแรงมากๆเลยคลื่นลมแรงครับ ทำให้ท้องเรือครับท้องเรือด้านหน้าครับกระแทกกับผิวน้ำโอ้โหดังสนั่นหวั่นไหวครับแล้วดูครับเออสัมภาระของผู้โดยสารที่จะมาเรือเที่ยวนี้ครับตอนแรกๆครับก็จัดเรียงไว้เรียบร้อยแต่ตอนหลังๆครับกระจุยกระจายเลื่อนหล่นกองมันกัน เละเทะไปหมดเลยครับเนี่ยนี่ตอนนี้คือวิ่งมาเรื่อยๆครับมันจะไหลมาเรื่อยๆครับนี่คือบรรยากาศภายในเรือครับภายในเรือครับพี่วุฒิก็นั่งหน้าอยู่เหมือนเดิมครับเราจะถ่ายให้เห็นครับเรือก็วิ่งผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผ่านคลื่นกระแสลมจนกระทั่ง ก็จะเข้าที่หาดปากบาลาครับเราก็มากันประมาณชั่วโมงครึ่งครับมากันด้วยความปลอดภัยครับและเราก็จะมาขึ้นที่ฝั่งท่าเรือครับปากบาลานะครับด้วยความปลอดภัยกันทุกๆคนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิก็ทริปนี้มาฮะมาดำน้ำที่เกาะหลีเป๊ะครับพี่วุฒิก็ทำคลิปครับทุกระยะเลยฮะให้ทุกคนรู้ว่าตอนไปไปยังไงตอนกลับเรากลับมายังไงเราก็กลับมาด้วยความสุขครับกลับด้วยสวัสดิภาพกันทุกๆคนครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกต่อครับเราจะไปที่อำเภอละงูครับไปเที่ยวน้ำตกวังสายทองครับแล้วก็จะไปที่ถ้ำฮะถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำ ภูผาเพชรได้ไงเนี่ยเป็นถ้ำที่ใหญ่อันดับสี่ของโลกครับเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยมันจะสวยสดงดงามขนาดไหนอย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะเอาภาพ น้ำตกครับวังสายทองกับถ้ำภูผาเพชรครับที่อำเภอละงูจังหวัดสตูเอาสตูลครับเอามาฝากให้ทุกคนได้ชมได้ดูกันทุกทุกทั่วหน้าครับดูฟรีไม่เสียตังค์ครับวันนี้พี่วุฒิอยู่ที่กำลังเรือกำลังจะเข้าที่ท่าเรือปากบาลาครับจุดที่เราจะข้ามไปที่เกาะหลีเป๊ะนะครับเรือก็วิ่งทอดมาเรื่อยๆใจเย็นๆครับเดี๋ยวก็จะช่วงเวลานี้ก็คือเรือเข้า